ค่ะ
พ่อ พ่อ
อ้าวเปิ้ลมาแต่เมื่อไหร่ เออ ริบน้ำออกจากนะ
พ่อทำแบบเนี้ย ทุกปีทุกปี พ่อเห็นผลอะไรกับมันบ้างอะ
มันจะต้องได้ผล ถ้าเราเชื่ออย่างจริงๆจังๆนะทุกอย่างในโลกนี้นะมันต้องได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งทำไปเรื่อยๆแต่อย่าหยุดนะอย่าท้อต้นมะค่าเนี่ยนะลูกมันเป็นต้นไม้ใหญ่ มันเป็นพืชที่อายุยืนให้ร่มเงา ในชั่วอายุของพ่ออาจจะไม่ได้เห็น แต่ว่าในชั่ว ลูกชั่วหลาน จะได้เห็นจะได้ร่มเงา จากไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้ที่หายาก มีประโยชน์มาก วันพรุ่งนี้ไปกับพ่อไหมลูกนะไปดูวิธีที่พ่อทำไปไหม เขาจะพกกระสุนอย่างเงี้ยติดตัวไว้ตลอดหนังสติ๊กผ่านไปทางไหนมีโอกาส เขาก็จะยิงมันไป
พ่อไม่เลือกฤดูกาลเลยเหรอ
ไม่เลือกหรอก เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันแล้งนั้นในตอนนั้นนะกระสุนเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันดินมันหุ้มอยู่ใช่ไหมเมล็ดพันธุ์มันก็ยังคงอยู่ ถ้าฝนตกเมื่อไหร่มันก็จะขึ้นมาถ้ามันไม่ตกก็ไม่เป็นไรมันก็อยู่อย่างนั้นอยู่ในสภาพอย่างเนี้ยนะ แล้วลูกจะกลับเมื่อไหร่นะพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้อ่ะพ่อ หนูทิ้งงานมาเป็น เดือนละ ตอนไปบอกหัวหน้าหัวหน้าเขาว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
มึงไปไหนก็ไปก่อนเลย เขาบอกว่า จะไปไหนก็ไปก่อนไป อยู่นี่ก็ไม่ได้อะไรให้มันดีขึ้นมาพี่เขาดีตรงที่ว่า เวลาที่ลูกน้องเฟลไม่มีพลัง เขาจะต้องหาทางอะเพราะว่า จะทำยังไงถึงจะให้น้องๆมีกำลังใจกันต่อ หนูก็เลยต้องมาบำบัดตัวเองไงพ่อ
อย่าถือว่าบำบัดเลย
บำบัดเลย จริงๆแล้วก่อนจะมาหาพ่อเนี่ยหนูไปมาหลายที่ แต่มันมีความรู้สึกว่า คุยกับพ่อบางทีมันอาจจะได้อะไรขึ้นมาก็ได้
ดีแล้วลูกนะ ดีละ ไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยเพียงแต่ให้มีเป้าหมายมีจุดหมายปลายทาง ทำอย่าง สม่ำเสมอ